เอาละครับก็ อันนี้ผมจะพามาดู ต้นมะกรูด นะครับ อันนี้คือต้นมะกรูดป่านะครับ ที่ผมนี่ ได้ไปตอนกิ่งมานะครับ นะครับคือลูกมะกรูดป่านะครับนี่ยังไม่สุกนะครับนี่ ยังออกสีเขียว นะครับ มะกรูดป่าดูลักษณะใบของมันนะครับ มันจะ เล็กหน่อยนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับกับมะกรูดบ้านนะครับ มะกรูดทั่วไปนะครับ แต่นี่จะพิเศษหน่อยคือลูกมันจะ คล้ายส้มนะครับ คล้ายส้มมากเลยนะครับ เมื่อมันใหญ่เต็มที่นี้มันเหมือนส้มเลยนะครับ เปลือกมันก็จะเป็นสีส้มนะครับ เหมือนลูกส้มเลยนะครับ แต่เนื้อด้านในมันก็จะเป็นสีส้มเหมือนกันนะครับ แล้วก็มันก็จะหอมนะครับ หอมกว่ามะกรูดทั่วไปนะครับ นี่มันไม่ใช่ต้นมะนาวนะครับ มะกรูดนะครับ มะกรูดป่านะครับ คล้ายส้ม แต่เป็นมะกรูด นะครับ ลูกมันนี้จะหอมอร่อยนะครับ เมื่อนำไปทำเป็นแกงส้มนะครับ ลูกดกนะครับ ลูกนี้ เราก็จะซูมไปดูนะ ครับลูกมัน ดกมากเลยนะครับ อายุต้นนี้ได้ประมาณ เจ็ดปีนะครับ เมื่อแต่ก่อนนี้ผมได้ไป ตอนกิ่งนะครับ แล้วก็ดินที่มันชอบนี่คือดินดินทรายนะครับ นี่ลูกรังนี่โตไม่ดีนะครับ ต้นมะกรูดป่านี้นะครับ มันชอบดินลูก มันชอบดินทรายนะครับ แล้วก็ ถ้ามาดูต้น ต้น อันนี้ก็เป็นต้น นี่คือ ต้น ต้นอะไรแล้วนะครับ ผม ผมได้ปลูกมานะครับ อันนี้คือ ต้นขมิ้นนะครับ ขมิ้นเนื้อส้มนะครับ นี่ก็มันชอบดินทรายเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ส่วนลูกขมิ้นมันก็จะอยู่ในดินนะครับ มันจะอยู่ในดินนี่แหละ ผมได้ปลูกแล้วก็มันก็จะขยายในดินนะครับ แล้วก็ ใบมันก็สวยนะครับ มันอยู่ที่ร่มนะครับ ที่ร่มนี้จะโตดีนะครับ แล้วก็ หาถังอะไรก็ได้ หาอะไรก็ได้มา คลุมข้างๆด้วยนะครับ ให้มันชื้นนะครับ มันจะได้โตดีนะครับ แล้วก็ รากขมิ้นนี้มันก็จะขยายมากขึ้นนะครับ นี่ครับเห็นได้ชัดนะครับว่ารากมันเริ่มขยายแล้วนะครับ แล้วก็ปลูก ข้างๆต้นมะกรูดนี้ จะโตดีนะครับ เพราะต้นมะกรูดนี่มันอยู่ที่ชื้นอยู่แล้วนะครับ ถ้าปลูกขมิ้นก็ไปด้วยข้างๆรากมันนี่มันก็จะสวยงามอย่างที่เห็นนี้นะครับ ในนี้ก็จะมี ลูก ลูกกบนะครับ ไม่ใช่ลูกกบนะอันนี้ก็น่าจะเป็นลูกอึ่งอ่างนะครับ อึ่งอ่างนี้ได้มาวางไข่อยู่ในนี้นะครับ ลูกมันนะครับ บางตัวก็ออกแขนออกขาแล้วนะครับนี่ แล้วมันออกแขนด้วยนะครับนี่ตัวเดียวนะครับ นอกนั้นนี่มีแต่ขานะครับ อันนี้ก็เริ่มกลายพันธุ์เริ่มออกแขนนะครับ เดี๋ยวมันก็ มันก็จะเริ่มออกจากบ่อเล็กนี้แล้วนะครับ มันจะหาที่อยู่เองของมันนะครับ เนี่ยต้น มะกรูดป่านี่สวยมากเลยนะครับ ใบมันก็จะกลิ่นเหมือนมะกรูดเลยนะครับ ไม่เหมือนต้นส้มนะครับ ใบมันจะออกกลิ่นฉุนเหมือนต้นมะกรูดเลย ก็ต้นก็สวยดีนะครับ มีหลายต้นนะครับผมปลูกประมาณสามต้นทั้งหมดนี้ อันนี้คือต้นที่สองนะครับ ต้นที่สองนี่ก็ สวยดีนะครับ แต่ยังไม่ออกผลนะครับ ต้นที่สองนี้นะครับ ส่วนน้ำมันนี่มันจะออกที่ลำต้นนะครับ น้ำแบบหนาแล้วก็ยาวด้วยนะครับ เหมือนมะกรูดนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งนี่ ลองปลูกใน ดินลูกรังนะครับ ดินลูกรังนี้มันโตไม่ดีนะครับ โดยที่อายุเจ็ดปีเหมือนกันนะครับ แต่โตไม่ดีเลยนะครับ ในดินลูกรังนี้นะครับ แต่ว่าหมายถึงว่ามันไม่ชอบดิน ดินแข็งนะครับ ดินลูกรังนะครับ มันโตไม่ดีนะครับ ยอดก็แห้งด้วยนะครับ มันไม่ชอบดินลูกรัง